โหล take สอง take สองได้ยินไหมครับท่านผู้ชม เพราะถ้าไม่ได้ยินกูก็จะไม่อ่าไม่ไม่อัดใหม่แล้วนะนะครับผมอันนี้อัดรอบที่สองแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอลดเสียงแสงแป๊บหนึ่งนะไอ้เหี้ยเหลี่ยมตาชิบเป่งเลยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวริวงูจิเคนหรือคือดาเคนนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำคลิปนี้ไปรอบนึงแล้วนะครับผมแต่แม่งลืมเปิดเสียงนะครับ <laughs> ลืมให้มันเปิดไมค์นะครับผมผมก็ อาจจะได้พูดสดๆอย่างนี้เลยนะครับอ่าแต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะแต่ว่ามาดูว่ามันไม่มีเสียงนะครับผมก็มา record ใหม่แล้วกันนะครับผมอ่ะผู้ใหญ่พึ่งพาได้ริวงูจิเคนนะครับผมต้องพูดกันอีกรอบหนึ่งว่าข้อเสียของมันคือไม่ทะลุอมตะนะครับผมใน damage ของมันนะครับผมแต่ว่า เป็นสายพลังที่มี buff วิ่ง buff อ่าเกาะเลือดแล้วก็ buff อมตะนะครับผม อ่ะถึงทรงผมจะดูไม่มีรอยสักด้วยนะครับผมนี่คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผม อ่าเป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับผมริวงูจิเคนนะครับผมความเร็วในการโจมตีปกติ ความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าเร็วมากนะครับผม อ่าต้าน skill นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แร่ธาตุ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผม cooldown skill หนึ่งกับ skill สองเท่ากันนะครับผมก็คือ สิบสอง วินาทีนั่นเองนะครับผมระยะโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ ก็คืออ่าค่อนข้างจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมื่อเทียบกับเป็นสายพลังนะครับผมก็ค่อนข้างจะยืนไกลมากเลยนะนะครับผมก็ความเร็วในการโจมตีปกตินะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วมากนะครับผม อ่ะ ดู skill หนึ่งครับผม combo ต่อเนื่องสามครั้งนะครับผมโจมตีศัตรูด้วยหมัดและลูกเตะอันทรงพลังติดต่อกันเป็น combo สามครั้งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดเร็วๆนิดนึงนะผมเพราะว่าไม่อยากจะยืดยื้อให้มันเยอะนะครับผม สร้างความเสียหาย ยี่สิบหก เท่าของพลังโจมตีลงในพื้นที่เคลื่อนย้ายศัตรูจาก Ranger เอ่อเคลื่อนย้าย Ranger ศัตรูลงไปยังแนวหลังนะครับผมทำให้ศัตรูชะงักสี่วินาทีนะครับผม อ่ะมาดู skill ที่สองฉันจะปกป้องพวกแกเองนะครับผมก็คือสร้าง barrier ห้าวินาทีเพิ่มความเร็วทุยเพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบวินาทีนะครับผมเพิ่มทุยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบวินาทีนะครับผมก็คือทำให้ศัตรูไปทำให้เพื่อนเราวิ่งเร็วขึ้นแถมมีเกราะเลือดและก็มี buff อมตะห้าวินาทีด้วยนะครับ อ่ามาดู skill ตอนเป็น hyper นะครับผมอมตะจะเหลืออยู่สี่วินาทีเพิ่มความ เพิ่มเลือดเนี่ยจะเป็นสามร้อยห้าสิบนะครับผมและก็เหลือเจ็ดวินาทีเพิ่มความเร็วนะครับผมในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือเจ็ดวินาทีนะครับผม ความสามารถกลุ่มนะครับผมก็จะ อ่าได้รับพลังชีวิตนะครับผมเมื่อติดตั้ง Ranger ที่อยู่ใน collabo เดียวกันนะครับผมก็คือ ตัวละครในโตเกียว Revenger นะครับผมถ้าเอามาไว้ในทีมเดียวกันนะครับผมก็จะทำให้พลังชีวิตตัวละครทุกตัว เยอะขึ้นนะครับผม อ่ะความสามารถ hyper นะครับผมฟื้นพลังนะครับผมอ่ะพูดง่ายๆคือถ้าหากว่าศัตรูถ้าว่าไอริวงูจิเคนเนี่ยมันตุยเย่นะครับผมมันก็จะฟื้นขึ้นมาด้วยเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้ามีเลือดหนึ่งล้านก็จะฟื้นขึ้นมาด้วยเลือด เจ็ดแสน นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมพูดง่ายๆเลยนะฮะ อ่าค่าแรงธาตุ Ranger นะครับผมก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผมก็เป็นอ่าแร่ธาตุที่ค่อนข้างกลางๆนะครับผมไม่สูงและไม่เยอะจนเกินไปนะครับรีวิวโคตรเร็วนะ ใครฟังผมทันนี่คือแบบแม่งโหดร้ายเกินนะ นะเวลาเรารักษาหนึ่งวินาทีเวลารักษาสองวินาทีทุยสิบสองวินาทีเท่ากันนะครับผม อ่าอันนี้ผมพูดไปแล้วนี่นะผมรองหัวหน้าแก๊งโตมันที่มีฉายาว่าดราเคนนะครับผมดาเก้นดาเก้นเฮียอะไรวะ เอกลักษณ์ประจำตัวคือมีรอยสักทองคำ <laughs> มังกรและรอยผมเปียทองคำนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปอ่าลุยกันเลยนะครับผมไปทดสอบกันเลยนะครับผมว่าความเก่งกาจแค่ไหนนะครับผมก็ตัวนี้เป็นสายพลังนะครับผมแถมไม่ใช่คู่เทพด้วยไม่ต้องเอาอะไรกับมันมากนะครับผมแต่ว่า ก็ค่อนข้างจะมีความเก่งให้พูดถึงอยู่นะครับผมสำหรับตัวละครนี้ก็ไม่ได้กากเลยนะครับผม อ่าก็ก็ผู้เล่นใหม่ใช้งานได้ดีเลยนะฮะถ้าเปิดมาได้นะครับนี่นะครับผมมีการบัฟหน้าป้อมด้วยนะครับผมก็เป็นการชูธงขึ้นมาแล้วตะโกนนะครับผมตะโกนตะโกนบ่อยมากคนนี้นะครับผมเวลาประชุมแก๊งทีไรก็ตะโกนนะครับผมตะโกนนะครับ อ่ะมาดูครับว่าจะออก damage skill บ้างไหมนะครับผมนี่ combo ตามเนื่องทุยนะครับผม combo ต่อเนื่องสามครั้งนะครับผมก็คือการเตะต่อยอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมแถมผลักศัตรูไปยังแนวหลัง stun สี่วินาทีนะผมสร้าง damage ยี่สิบหกเท่านะครับผมก็คือค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับผมสำหรับดาเคนนะครับผม อ่ะอุ๊ยมันหันมันหันหัวอยู่เมื่อกี้ผมว่าลายลายสักมันอยู่อีกด้านหนึ่งนะเมื่อกี้เนี่ย นะผมลายสักมันอยู่อีกด้านหนึ่งนะผมและเขาจงใจมาให้มันไว้อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะอ่า ไม่รู้สิ เพื่อที่จะทำให้เขาเรียกว่าอะไร อ่าไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะมัน มันทำให้เราเห็นอยู่แวบๆแค่นั้นเองนะผมมันมีลายทุยมันมีรอยสักอยู่นะแต่ว่าดูยากนะครับผมดูยากเลยนะฮะอ่า เพื่อที่จะไม่ให้เด็กทำตามอะไรอย่างนี้ไม่ให้ไม่สนับสนุนให้เด็กสักแต่ว่าก็ไม่อยากโดนด่าเพราะว่าไม่ ใส่ใจรายละเอียดอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ก็เลยเอาไว้ข้างหลังนะครับผมคือถ้ามันจะเอามาโชว์อยู่ข้างๆนี้ก็ก็ได้นะผมว่าดาเคนเนี่ยมันก็ เอ๊ะหรือดาเคนมันอยู่ทางซ้ายอยู่แล้ววะ หรือดาเคนมันสักอยู่ทางซ้ายอยู่แล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ถ้าหากคุณลองเอาตัวละครมาพลิกด้านดูเนี่ย มันจะไม่เห็นนะครับผม <laughs> นะโอเค อ่าก็ ไงความเก่งกาจของมันนะครับผมทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่กันนะครับผม อ่าสำหรับริวงูจิเคนนะครับผมผมก็มองว่าให้คะแนนประมาณเจ็ดเต็มสิบได้นะครับผมขาดแค่ไม่มีอมตะและ สอง สองคะแนนนะครับผมก็คือไม่มีราวสักมังกรนั่นเองนะครับผม <laughs> แค่นี้เลยนะครับผมแค่นี้เลยถ้าหากว่ามีทะลุอมตะนะครับผมก็คือเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะเพราะสามารถ hyper ยังไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้ามีทะลุอมตะก็นั่นแหละนะครับผม อ่ะแต่อนาคตก็คงมีเกียร์ทะลุอมตะมาละมั้งนะครับ สำหรับตู้เพิ่มโอกาสในตอนนี้ก็ยังไม่เพิ่มโอกาสนะครับผมก็ต้องรอวันพรุ่งนี้สี่โมงนะน่าจะใช่นะครับผมก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม อ่าก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม อ่าอ่าอันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับอ่าเจ็ด day festival นะครับผม seven day festival นั่นแหละนะครับผมถ้าพูดภาษาอังกฤษก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามีอะไรให้ทำไหมนะครับผมเผื่อผมจะแนะนำผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่นะครับผมผมขอแนะนำห้องผลิตวัตถุดิบนะครับผมให้อัปเกรดถึงยี่สิบก่อนเลยนะครับผมค่อยไปทำห้องอื่นนะฮะ อ่า นี่นะครับเราก็จะผลิตของนะครับผมมาใช้ในการทำดาเคนนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมทำเป็น ultra แล้วนี่หว่าผมจะมาสลับเป็น hyper นะครับผมแต่ว่า ตัวริวงูจิเคนน่าจะทำ max นะครับผมน่าจะเท่เลยพอสมควรนะผมเพราะผมค่อนข้างชอบ collabo เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมอ่าไมกี้มันจิโร่นะครับผมก็ได้มาใน ไอ ดี นี้นะครับผมเปิดไปเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ใช่ออกง่ายนะไอสัตว์ออกอย่างยากเลยนะครับผมขอให้ ไอ ดี หลักได้บ้างนะครับผมจะได้เกิดเกิดกับเขานะครับผม ความสามารถจี๊ดจ๊าดของมันจิโร่เท่าที่ผมมองเห็นก็จะมีอ่า combo อยู่ห้าวินาทีนะครับผมแล้วก็อ่ามี reset นะครับผมก็เอามาแทนเอลซ่าได้เป็นอย่างดีนะครับผมผมเคยคิดนะว่าถ้าเอลซ่าแม่งมีหยุดห้าวิเนี่ยแม่งจะเข้ากับทีมผมได้อย่างมากเลยนะซึ่งตัวละครที่ออกมาก็คือตอบโจทย์อย่างมากแล้วครับในเมื่อมันมาอยู่ตรงหน้าผมแล้ว ผมก็ต้องไล่ล่ามันให้ได้นะครับผม <coughs> สำหรับ ไอ ดี หลักนะครับผมโอเคสำลักน้ำลายตัวเองแล้วนะ สำหรับวันนี้ต้องขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมสู่ หนึ่งพัน sub นะครับ หนึ่งพัน sub เดี๋ยวผมปั้น ไอ ดี แจกดีไหม ดีนะผมว่าดีนะโอเคสวัสดีครับ